ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆ FC ช่องนครแงะ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเราจะมาชมความสวยงามของ เหรียญรุ่นอายุยืน เหรียญรุ่นนี้มีมูลค่าสูงถึง 35,000 บาท เดี๋ยวเราจะมาชมกันซิว่า จะเหมาะสมกับ ราคานี้หรือไม่ รุ่นอายุยืนปี 2561 ของหลวงปู่พัฒน์รุ่นนี้ พระชุดนี้ออกปี 2561 จะมีแบ่งด้วยกันอยู่3ลักษณะนะครับ ก็คือจะเป็นชุดจองเป็นรายการจอง แล้วก็จะเป็น ชุด กรรมการอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็จะเป็นรายการยกลังนะ รายการยกลัง รายการจองกับรายการอุปถัมภ์เนี่ยผมจะมองว่า จะไม่มีความพิเศษอย่างไรนะ เพราะว่า ถือว่าเป็นการจองที่คนจองสามารถระบุเนื้อได้ แต่เหรียญแบบนี้คือจะเป็นชุดธรรมดา คือจะอยู่ในรายการลุ้นเนื้อ หรือว่ารายการลุ้น ยกลัง ปกติแล้วถ้าเป็นแบบธรรมดาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะไม่มีโค้ดลักษณะพิเศษอะไรเลย ดูเขาช่างเขาแกะบล็อกได้สวยงามครับ ดูแววตาหลวงปู่ดูรอยเหี่ยวย่น ขอบตา น่าจะมีเส้นเล็กๆเล็กๆริมฝีปากนั่นคือความคมชัดของรุ่นนี้ จำนวนการสร้างก็ถือว่ากำลังดีนะ ออกในปี 2561 นะครับ ในตัวหนังสือเนี่ยจะมีร่องเล็กๆนะครับ ถ้าตีกล้องเนี่ยตรงหยักตรงปลายนอหนูเนี่ย ปลายหางนอหนูต้องเป็นแหลมๆคมๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย พระแท้ของหลวงปู่พัฒน์ดูง่ายมาก พิมพ์อายุยืนนี่ก็โอ้โหคมจัด พลิกมาดูด้านหลัง เขาจะมีลักษณะพิเศษคือดอกจันตรงกับดอกจันโค้งครับเนี่ยกล้องที่ผมตีอยู่ตอนนี้คือดอกจันตรงนะ จะเป็นดอกจันตรง ปลายยอดต้องแหลมๆคมๆเลยนะ กล้องเป็นอะไรเงี้ย ลักษณะเหรียญจะเป็นเอกจะเป็นเว้าเป็นแอ่งกระทะ นะจะเป็นแอ่งกระทะจะไม่เรียบ ด้านหลังจะเรียบ จำนวนการสร้างก็ ผมจะให้เพื่อนๆดูในใบรายการนะ โซนเนื้อธรรมดานะครับเนี่ย ผมรวมมาให้เพื่อนๆดูเลย พิมพ์2482เนี่ยบวกลบ 23,428 เหรียญบวกลบไม่เกินนี้เท่าไหร่นะครับผมยังไม่รวมเนื้อรายการจองกับรายการอุปถัมภ์นะ อันนี้คือโซนเนื้อธรรมดาที่ผมรวมได้ประมาณ 23,428 เหรียญ ส่วนอายุยืนเนี่ยน้อยกว่าพิมพ์2482อีกก็คือ 15,117 เหรียญตัวเลขนี้จะไม่ตรงเป๊ะครับอันนี้คือโซนเนื้อธรรมดาคือโซนรายการยกลังไม่รวมกับชุดอุปถัมภ์กับรายการจอง ตอนนี้ที่ผมบอกว่าเหรียญอายุยืนพิมพ์พิเศษที่ผมบอกว่ามีมูลค่าสูงถึง 35,000 บาทเพราะอะไรเพราะว่า เห็นไหมครับเขาเรียกว่าโค้ดสิงห์ เขาจะต่อโค้ดสิงห์กับโค้ดศาลาตรงด้าน บริเวณด้าน ศีรษะหลวงปู่นะครับเนี่ยหนึ่งเนี่ยศาลา1 2 3แล้วก็จะมีโค้ดสิงห์แล้วก็จะมีโค้ด number โค้ดสิงห์แบบนี้จะหายากมากๆเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่า ดูจากในใบรายการนะผมอ้างอิงจากในใบรายการนะ บางคนบอกว่าลงท้ายด้วยเลข7บ้างลงท้ายด้วยเลข9บ้าง ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมอ้างอิงจาก ในใบรายการเลยนะครับนี่ เขาระบุว่าชัดเจนเลยนะครับเนี่ย อายุยืนเนื้อทองเหลืองเนี่ย ที่เป็นโค้ดพิเศษเนี่ยคือเขาจะสร้างเพียงแค่100เหรียญเห็นไหมครับ100เหรียญ100เหรียญ100เหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟที่ไร้ห่วงที่ผมเคยรีวิวคลิปที่แล้วเห็นไหมครับ999เหรียญ เนี่ย ซึ่งโค้ดแบบนี้จะหายากมากสร้างเพียงแค่ เนื้อละ100เหรียญเท่านั้น แล้วพระผ่านมา3ปีแล้ว ไม่รู้ว่า ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะหายากสุดๆดูความคมชัด โอ้โห โค้ดสิงห์เป็นไงครับนี่โอ้โห ใครที่ได้ครอบครองนะผมบอกได้เลยบารมีนี่อำนาจนี่ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยจะมีร่องในตัวหนังสือของหลวงปู่อีกเนี่ยอายุยืนเนี่ย โอ้โหช่างแกะเขาแกะได้ วิจิตรบรรจงมากนี่ดูนี่โอ้โหเนี่ยไหมปลายออ่างปลายสระอาเนี่ย ต้องมีกันแบบหยักแบบกันแบบ นี่โค้ดรอโค้ดตัวนี้จะไม่ตายตัวนะ บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี ด้านหลังจะ มีโค้ดสลาฮะ ดูความคม โค้ด617บางทีโค้ดสิงห์เนี่ยเขาจะตอกโค้ด number ด้านหน้ามั่งด้านหลังมั่ง เนี่ยผมก็ไปไล่ซื้อมานะนี่ จริงๆแล้วเหรียญที่ผมบอกในหน้าปกคลิปว่ามูลค่า 35,000 ไม่ใช่ว่าผมรับซื้อ 35,000 นะผมตีราคาว่าเหรียญนี้น่าจะมีมูลค่า 35,000 บาทในตอนนี้นะถ้าผมเทียบกับรุ่นอื่นเพราะว่ารุ่นนี้สร้างน้อยกว่าแล้วก็ออกปี 61 เหรียญนี้สร้างเพียงแค่ 10,000 โซนธรรมดาเดี๋ยวขอดูใบรายการอีกทีนึงนะ 15,000 เนี่ยแล้ว ผมชอบเนื้อแบบพิมพ์แบบนี้ตรงที่ว่าเป็นพิมพ์พิเศษลักษณะนี้คือ มี เป็นความธรรมดาในความธรรมดามีความพิเศษ พระลักษณะแบบนี้ผมจะเรียกว่าเหรียญ rare item หรือว่าเหรียญ VIP นะครับเพื่อนๆแบบนี้จะทำให้น่าสะสมมากกว่าเหรียญที่เป็นรายการจองหรือว่าเป็นรายการอุปถัมภ์ซึ่งลักษณะแบบนั้น เขาจะสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่มีตังค์เท่านั้นแล้วก็จะไปจองในราคาแพงๆแล้วก็เอามาปล่อยแพงๆแต่ถามว่าแบบนี้คือเป็นเนื้อธรรมดาแต่สามารถมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ อันนี้หมายถึงการซื้อการขายนะ แต่ถ้าเป็นแนวทางในการสะสมเนี่ยผมก็ให้คุณค่าว่า เหรียญที่ ธรรมดาแต่ มีความไม่ธรรมดาอยู่ในเนื้อนั้นเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะมีลักษณะพิเศษคือตอกโค้ด แล้วหายาก สร้างน้อย แบบนี้น่าสะสมและน่าค้นหามากกว่ากัน ถ้าใครมีนะผมบอกได้เลย รีบ หา ถ้าเจอตรงไหนครับซื้อได้แล้วซื้อเก็บไว้ได้เลยซื้อเสร็จสะสมถ้าใครเป็นนักสะสมนะสะสมได้ แต่ถ้าคิดว่าใครเป็นนักเก็งกำไรหรือจะ ซื้อไว้เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนกับเราซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรประมาณนั้นเนาะเก็บไว้เป็นมูลค่าเพิ่มแบบนี้ก็ได้ แต่ตัวผมเองผมเป็นนักสะสมเหมือนกันผมก็ทั้งสะสมด้วยแล้วก็ ขายด้วยเนาะ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่ นี่ครับผมก็ไปไล่ซื้อมานะครับนี่ ในนี้ก็หมดไป หลายบาทเลยนะครับ แต่มูลค่าตอนนี้ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะแต่ผมตีมูลค่าว่าเหรียญนี้ต้องมีประมาณ 35,000 นะ ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ขายครับผมบอกได้เลย นี่ผมไม่แบ่งให้ด้วย เพราะว่าหาไม่ได้แล้วครับเนี่ยตอนนี้ หายากมากไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองไป ไล่หาดูได้ครับนี่ ถ้าเป็นพิมพ์2482เนี่ย ผมใช้ดู2482อีกแบบนึง ปี61เหมือนกัน เขาจะเรียกว่ายันพุทธซ้อนนะ ที่เป็นลักษณะพิเศษที่ว่า เหมือนกับอายุยืนที่เป็น100 เหรียญ กล้องผม เดี๋ยวนะผมเช็ดกล้องแป๊บนึงลาย ทำไมไม่เห็นที่ เนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่ายันพุทธซ้อนเนี่ย 2482 ที่มียันพุทธซ้อนแบบนี้จะมีเพียงแค่100เหรียญในพิมพ์ธรรมดา ถ้าเพื่อนๆคนไหน พบเจอก็ ซื้อหามาสะสมได้นี่ คมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไง โอ้โห คมๆแบบนี้ครับนี่ เนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ มีเพียงแค่100เหรียญนะยันพุทธซ้อนแบบนี้ เห็นไหมครับดอกจันโค้งเห็นไหมเนี่ยที่ผมบอกว่าดอกจันโค้งกับดอกจันตรงคืออะไรเห็นไหมเนี่ยบางคนเขาบอก อะไรนะลงท้ายด้วยเลข7กับลงท้ายด้วยเลข9เนี่ยจะมาทำเป็นพุทธจะมาทำเป็นต่อโค้ดพิเศษเห็นไหมครับนี่ เขาจะมีดอกจันโค้งดอกจันตรงกับดอกจันโค้ง ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นี่ลักษณะพิเศษ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อบูชา พระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นอะไรก็ ทักเข้ามาทาง ไลน์ ID ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ